โอ้โห
มาเด้อมาพูดมันแซง
ครับ
อีนายอันนี้เราไปอีกแล้ว <laughs>
บักฮงครับมัน หงดกข้าครับบักฮง สวัสดีครับวันนี้สิพามาเบิ่งผักหวานป่าอายุหนึ่งปีเจ็ดเดือนนะครับ เป็นผักหวานป่าที่ปลูกด้วยเมล็ดนะครับ ใช้ชะอมเป็นพืชพี่เลี้ยงนะครับกำลังแตกยอดนะครับช่วงนี้ครับ ฤดูนี้กับผักหวานป่าก็เริ่มแตกยอดครับ ในป่าอยู่ในภูเขาก็เริ่มแตกยอดครับช่วงนี้ครับ กำลังจะเริ่มเติบโตนะครับช่วงนี้ แตกยอดพอดีแกงครับช่วงนี้เอาไป แกงใส่ไข่มดแดง แกงใส่หน่อไม้นะครับทอดก็แซ่บเหมือนกันนะครับ ครับยอดพอดีกำลังงามๆนะครับยอด นี่เป็นลำต้นของเขาครับ ลำต้นก็ใหญ่นะครับหนึ่งปีเจ็ดเดือนนะครับนี่ ได้เก็บกินหลายครั้งแล้วครับ ต้นนี้ก็สิประมาณเกือบสองเมตรนะครับความสูง กำลังแตกยอดครับน้อยๆก็ก็เริ่ม แตกยอดครับช่วงนี้จะจะเริ่มเติบโตดีครับช่วง หน้าแล้งนะครับผักหวานป่านะครับถ้าเขาได้น้ำ รดน้ำได้ปุ๋ยก็สิแตกยอดตลอดนะครับช่วงหน้าแล้ง ช่วงหน้าหนาวผักหวานป่าจะบ่ค่อยแตกยอดนะครับ เริ่มเก็บแกงกินแล้วก็มีนะครับ พอดีแกงนะครับผักหวานป่า ยอดพอดี เด็ดนะครับ ปุ๋ยก็ใช้ขี้งัวเฮานี่นะครับ เป็นผัก ที่ปลอดสารพิษนะครับต้นน้อยๆก็ยอด แตกดีนะครับต้นน้อยๆก็ได้ครับกำลังแตกกำลังงามพอดีเลยครับ รดน้ำนะครับ ช่วงนี้ก็รดน้ำใส่ปุ๋ย กบเฟืองครับรักษาความชื้นนะครับ ครับกำลังแตกยอด พอดีเด็ดเลยครับเด็ดแกง แกงใส่ไข่มดแดงนะครับ ยังบ่ถึงสองปีนะครับปีเจ็ดเดือนครับผักหวานป่า แตกยอดงามครับ ปลูกด้วยเมล็ดนะครับผู้ใดอยากปลูกผักหวานป่าก็ แนะนำให้ปลูกด้วยเมล็ดนะครับ ปลูกแล้วก็ดูแลง่ายครับปลูกด้วยเมล็ด กำลังแตกยอดสวยๆเลยครับ ประมาณปลายเมษาผักหวานก็สิเริ่มสุกนะครับ เมล็ดผักหวานครับ ผู้ใดอยากปลูกก็ สั่งมาปลูกได้นะครับ ปลูกใส่พืชพี่เลี้ยงชะอมนะครับ เอาไว้เก็บไว้กินเองนะครับ ปลูกขายก็ได้นะครับ ราคาดีนะครับผักหวานป่า ยอดสวยๆครับ ช่วงนี้ก็รดน้ำเกือบครึ่งมื้อนะครับ ช่วงนี้ยอดเขาสิแตกดีนะครับ ช่วงนี้ ครับ ยอดจะงามอวบสมบูรณ์นะครับ สวยงามครับ ผักหวานป่า อายุปีกว่าๆเกือบสองปีก็เริ่มได้เก็บได้กินได้ขายนะครับ ก็ถือว่า ไวอยู่นะครับ สำหรับการใช้เมล็ดปลูกนะครับ เม็ดละประมาณสองบาทครับ ซื้อมาปลูก ครับยอดยาวนะครับ เป็นผักที่บ่ได้ใช้สารเคมีครับ บ่ได้ใช้ยาเคมีไล่แมลงไล่หยังนะครับ ผักธรรมชาตินะครับ ผักปลอดสารพิษนะครับ ผักหวานป่า ดูแลก็บ่ยากครับช่วงนี้ครับ แค่รดน้ำกับใส่ขี้งัวนะครับ กบเฟืองแค่นั้นนะครับ รดน้ำ เขาก็แตกยอด เจริญเติบโตดีนะครับช่วงนี้ ต้นนี้ยังบ่แตกยอดครับต้นนี้ ต้นนี้ก็ใหญ่เติบเหมือนกันครับ กำลังแตกยอด ยอดยาวนะครับ ยังบ่ได้เด็ดนะครับ ต้นไหนน้อยๆก็จะเพิ่งเด็ดมันนะครับ ปลาให้มันใหญ่ๆจักหน่อยแล้วจังเด็ดนะครับ กำลังแตกยอดนะครับ บางต้นก็สูงเป็นสองเมตรนะครับ บางต้นก็ยัง น้อยๆนะครับ ครับกำลังแตกยอด จะมีต้นน้อยต้นใหญ่นะครับ สับกันไปนะครับ ครับต้นน้อยๆนะครับกำลังแตกยอดให้กันนะครับ ผักหวานป่าเป็นพืชกาฝากนะครับ ต้องมีพี่เลี้ยงนะครับ จะเริ่มมันจะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ถ้าบ่มีพืชพี่เลี้ยงก็ จะช้านะครับ การเจริญเติบโต ใครอยากปลูกก็หาพี่เลี้ยงนะครับ มันจะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ผักสะอม ต้นลำไย ต้นมะขามเทศนะครับ ตะคบนะครับ จะโตใหญ่ไวนะครับ ถ้ามีพืชพี่เลี้ยง ถ้าบ่มีพืชพี่เลี้ยงก็เจริญเติบโตบ่ค่อยดีนะครับ ครับกำลังสวยนี่ต้นน้อยๆนะครับ ต้นเตี้ยๆกำลังแตกยอด อันนี้ก็หนึ่งปีเจ็ดเดือนเหมือนกันครับ ก็มีต้นใหญ่ต้นน้อยธรรมดานะครับแต่ว่ายอด แตกกำลังงามพอดีเลยครับ ครับสวยๆนะครับ พอดีเก็บแกงนะครับ ต้นแค่นี้ก็ เขารอดตายแล้วครับสามีครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณผู้รับชมเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามเพื่อจะมีคลิปใหม่ๆด้วยครับ ขอบคุณครับผม